ขอเจริญพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัว อยู่เหนือหัว อยู่เหนือหัวเรา หลวงพ่อท่านเจ้าคุณสอนอยู่เสมอ ว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือหัวเราสามหัว หัวที่หนึ่งอยู่เหนือหัวคิด หัวที่สองเหนือหัวนอน หัวที่สามอยู่เหนือหัวใจ เหนือหัวคิดเหนือหัวนอนและเหนือหัวใจ อะไรที่เราคิดไม่ออก พระองค์ทรงคิดออก จากโครงการพระราชดำริ ลองดูเถิดท่านทั้งหลาย อะไรหลายอย่างที่เราคิดไม่ออก เพราะบางครั้งมีเมฆหมอกบางอย่างมาบังใจ เนื่องด้วยการต้องการสินจ้างรางวัลหรือคะแนนเสียงบางอย่าง จึงทำให้บางอย่างเหมือนมีเมฆหมอกมาบังใจ คิดโครงการอะไรที่จะแก้ปัญหาไม่ได้แต่พระองค์ทรงคิดออกเนื่องด้วย พระองค์ทรงมีดวงตาที่แจ่มชัดด้วยความเมตตาอย่างล้นพ้น เหนือหัวคิด เหนือหัวนอน นำรูปของพระองค์ทั้งพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์อยู่เหนือหัวนอนเรา ควรจะต้องไว้เหนือหัวนอนปฏิทินอย่าได้ทิ้งถังขยะ เหน็บไว้บนหลังคาบ้านถ้าหากหมดเวลาที่ต้องใช้หรือนำติดไว้ที่หัวนอน พระองค์ทรงอยู่เหนือหัวนอนและเหนือหัวใจ ไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือหัวใจอันเป็นที่รักอย่างแท้ๆอย่างมีความซื่อสัตย์ร่วมกันอันเป็นหนึ่งเดียวของใจนั่นคือความรักต่อองค์พระเจ้าเหนือหัว ในพระบรมโกศ ธรรมะเย็นนี้ ขอเราทุกท่านจงสวดมนต์ไหว้พระสมาทานศีลทำกิจกรรมทางศาสนา ตามสมควรที่พึงทำได้ เพื่อ พระเจ้าอยู่หัว จะยังคงอยู่เหนือหัวของเราสืบไปสิ้นกาลนาน ขอเจริญพร